สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตวิธีการซื้อสินค้าราคา หนึ่ง บาท หมวดหมู่แฟชั่นใน Shopee ซื้อยังไงทำยังไงนะคะ วันที่หมูทำคลิปจะเป็นเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะ หมูต้องบอกช่วงเวลาการทำคลิปอีกเช่นเคย เพราะหากว่าหากในเดือนถัดๆไป Shopee มีการเปลี่ยนแปลงโค้ดนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ทราบช่วงเวลาการทำคลิปของหมูด้วยเนาะนะคะ อัปเดตเดือนมิถุนายนมีโค้ดอะไรมาใหม่นะคะ ก็จะมีโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นโดยเฉพาะ Shopee นะคะ ให้มาเลย สอง โค้ดเพื่อนๆจ๋า หนึ่ง โค้ดนะคะ สามารถใช้ได้สูงสุดถึง สาม ร้านค้าเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แน่นอนนะคะว่าการที่เรานะคะจะสามารถซื้อสินค้าราคา หนึ่ง บาทได้นั้น เราต้องใช้โค้ดส่งฟรีควบคู่ เอ่อ เรา เราเนี่ยจะต้องใช้โค้ดส่งฟรีควบคู่ด้วย เราถึงจะสามารถซื้อสินค้าราคา หนึ่ง บาทได้นั่นเอง เราจะมาทำการเก็บโค้ดกันก่อนนะคะ ให้เรานะคะมาที่หน้าแรกของแอป Shopee นะ แล้วก็ไปที่เมนูเดิมเลยก็คือเมนูส่งฟรีค่ะ เราก็จะเจอโค้ดส่งฟรีโค้ดแรกก็คือส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มขั้นต่ำศูนย์บาทนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะ เขาจะมีคำว่าร้านโค้ดคุ้มต่อท้าย แปลว่าโค้ดนี้นะคะ สามารถใช้ได้เฉพาะกับร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีกับ Shopee หรือว่าร้านค้าที่หรือว่าร้านค้าที่มีแถบเขียวนั่นเองที่จะสามารถใช้โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทได้ ซึ่งส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทโค้ดนี้นะคะ จะปล่อย สอง รอบก็คือรอบเที่ยงคืนแล้วก็รอบเที่ยงวัน เราสามารถใช้โค้ดอันนี้ซื้อสินค้า หนึ่ง บาทได้ทุกได้ทุกหมวดหมู่เลย หมูหมูมีทำคลิปไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้เนาะ โค้ดที่สองนะคะ จะเป็นส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มขั้นต่ำสี่สิบเก้าบาท ก็จะมีต่อท้ายว่าร้านโค้ดคุ้ม แน่นอนนะคะว่าโค้ดนี้สามารถใช้ได้กับเฉพาะร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมแถบเขียวกับ Shopee เช่นเดียวกัน จะต้องซื้อของขั้นต่ำสี่สิบเก้าบาท ถึงจะสามารถใช้โค้ดนี้ได้นะคะ แล้วก็ถัดไปก็คือจะเป็นโค้ดที่มาใหม่ตามที่หมูบอกเลยก็คือส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มขั้นต่ำศูนย์บาท เฉพาะสินค้าแฟชั่นเท่านั้น Shopee นะคะ เพิ่มมาให้สองโค้ดเลย แล้วก็เช่นเดียวกันมีคำว่าร้านโค้ดคุ้มต่อท้าย แปลว่าเราสามารถใช้โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นเนี่ยใช้ได้เฉพาะกับร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมแถบเขียวกับ Shopee เท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเก็บโค้ดของเราได้เลย หลังจากที่เราทำการเก็บโค้ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถซื้อสินค้าราคา หนึ่ง บาทได้แล้ว ถัดไปถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บโค้ดได้แต่ว่าเรายังไม่มีของในใจ ยังไม่มีของในรถเข็นว่าเราจะหาซื้อสินค้าราคา หนึ่ง บาทได้ยังไงนะ ทำยังไงดี เรานะคะสามารถค้นหาสินค้าได้นะเพื่อนๆจ๋ากลับมาที่หน้าแรกของแอป Shopee คลิกไปตรงช่องค้นหาได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำพิมพ์คำค้นหาได้เลยว่า หนึ่ง บาทแฟชั่นนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นสินค้าที่เป็นราคา หนึ่ง บาทในหมวดหมู่แฟชั่นมาให้เรา เราก็เลือกร้านค้าได้เลย แน่นอนนะว่าว่าเรานะคะจะต้องเลือกร้านค้าที่มีที่มีแถบเขียวกับ Shopee เท่านั้นนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถใช้โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นได้นั่นเอง เราก็เลือกได้เลย หมูนะคะก็เลือกมาแล้ว สาม ร้านค้าอย่างที่หมูบอกนะว่า หนึ่ง โค้ดสามารถใช้ได้สูงสุดถึง สาม ร้านค้าค่ะ สำหรับการเช็คเบื้องต้น หมูจะแนะนำวิธีการเช็คเบื้องต้นว่าว่าร้านค้าไหนเนี่ยสามารถใช้โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นได้บ้าง หมูจะคลิกไปที่ร้านแรกก่อนเลย เพื่อที่เราจะเช็คนะคะว่าร้านนี้สามารถใช้โค้ดส่งฟรีได้ไหม คลิกไปที่ ร้านแรก แล้วก็กดปุ่มด้านล่าง ปุ่มกดใช้โค้ดค่ะ หากร้านค้านี้นะคะสามารถใช้โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นได้ เขาก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้เพื่อให้เรากดใช้โค้ดใช่ไหมคะ แปลว่าร้านแรกเนี่ยสามารถใช้โค้ดส่งฟรีได้ หมูก็จะทำแบบนี้ทุกทุกร้านค้าที่หมูเนี่ยจะเลือกซื้อสินค้าหนึ่งบาทในหมวดหมู่แฟชั่นเนาะ ให้เราเช็คเบื้องต้นแบบนี้ทีละร้านค้าได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเช็คเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ หมูก็จะมาทำการสั่งซื้อสินค้า อย่างที่หมูได้บอกไปนะว่าหนึ่งโค้ดสามารถใช้ได้สูงสุดถึงสามร้านค้า เราจะซื้อแค่ร้านค้าเดียวก็ได้ สองร้านค้าก็ได้ หรือว่าสามร้านค้าก็ได้ ในคลิปนี้หมูขอยกตัวอย่างที่สองร้านค้านะคะ เพราะว่าเอ่อเวลาที่หมูแคปหน้าจอเนี่ยจะเห็นพอดีสองร้านค้า เนื่องจากว่าหมูเป็นร้านค้าที่ขึ้นไลฟ์บน Shopee ตอนนี้ใครที่ขึ้นไลฟ์บน Shopee ห้ามอัดหน้าจอเป็นคลิป เพราะว่าเขากลัวว่าเราจะอัดหน้าจอแล้วเอาไปแบบเปิด rerun บน Shopee Live นะคะ ถ้าเกิดอัดหน้าจอเนี่ยไลฟ์จะถูกระงับ หมูก็เลยไม่สามารถอัดเป็นคลิปหน้าจอทำให้เพื่อนๆดูได้เนาะ หมูเลยจะต้องทำการแคป แคป แคปหน้าจอแทนนะคะ ซึ่งอย่างที่หมูได้บอกไปว่าพอแคปหน้าจอเนี่ยมันจะพอดีที่สองร้านค้า ในคลิปนี้หมูเลยขอยกตัวอย่างที่สองร้านค้านะ โอเค หมูก็เช็คโค้ดทั้งสองร้านค้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าสองร้านค้านี้สามารถใช้โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นได้ เราก็ติ๊กเลยไปที่สองร้านแรกสำหรับที่หน้ารถเข็นตรงนี้นะคะ เราจะเห็นแค่ค่าราคาสินค้าเท่านั้นเอ่อสองร้านค้านี้หมูซื้อสินค้าราคาหนึ่งบาทสองล้าน ราคาที่จ่ายเนี่ยก็คือหมูจ่ายแค่สองบาท ซึ่งหน้ารถเข็นเนี้ยจะเห็นแค่ค่าราคาสินค้ายังไม่รวมค่าส่งนะคะ จากนั้นเราก็กดปุ่มชำระเงินได้เลย ก็จะเข้าสู่หน้าการสั่งซื้อที่เราคุ้นเคย พอเรากดปุ่มชำระเงินปุ๊บ ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นค่าส่งแล้วสำหรับร้านแรกค่าราคาสินค้าหนึ่งบาท แต่ว่ามีค่าส่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทเนาะ ราคาสินค้าบวกค่าส่งก็จะตกร้านละ สามสิบ บาท สองร้านค้านี้บวกกันก็ก็เท่ากับว่าจะเป็นราคาเต็มที่ หกสิบ บาท แน่นอนนะคะว่าหมูเนี่ยได้ทำการเช็คโค้ดมาแล้วเรียบร้อยว่า สองร้านค้าเนี่ยเราสามารถใช้โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นได้ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างได้เลย แล้วก็กดปุ่มกดใช้โค้ดได้เลยจ้า แล้วก็ติ๊กเลือกโค้ดส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นก็ติ๊กไปที่โค้ด จากนั้นก็กดปุ่มตกลงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใช้โค้ดส่งฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่าส่งทั้งสองร้านค้าเป็นศูนย์แล้ว ที่เหลือนะคะก็จะเป็นแค่ค่าราคาสินค้าร้านร้านค้าละหนึ่งบาท ร้านแรกราคาสินค้าหนึ่งบาท ค่าส่งเป็นศูนย์ ร้านที่สองค่าราคาสินค้าหนึ่งบาท ค่าส่งเป็นศูนย์ ราคาที่หมูจะต้องจ่ายจริงทั้งหมด สอง บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าค่าส่งเป็นศูนย์แล้วนะคะ ไม่มีค่าส่งแล้ว จากนั้นหมูก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เราก็มากดเลือกวิธีการชำระเงิน เพื่อนๆก็เลือกวิธีการชำระเงินที่เพื่อนๆต้องการได้เลย หลังจากที่เรากดหลังจากที่เราเลือกวิธีการชำระเงินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเช็คอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะกดสั่งสินค้า ค่าราคาสินค้า สอง บาท เดิมจะมีค่าส่งทั้งสองร้านค้าอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท จากนั้นเรากดใช้โค้ดส่งฟรีไปใช่ไหมคะ ค่าส่งก็จะเป็นศูนย์เราก็จะเราเนี่ยก็จะได้ลดค่าส่งไปเลย ลบไป ห้าสิบแปด บาท ก็จะเหลือแค่ค่าราคาสินค้าที่เราจะต้องจ่าย สอง ร้านค้านี้ ร้านค้าละ หนึ่ง บาท รวมกัน สอง ร้านค้าเท่ากับ สอง บาทที่เราจะต้องจ่ายนะคะ จากนั้นเมื่อเราเช็คทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็กดสั่งสินค้าได้เลย ก็เป็นอันเสร็จแล้ว วิธีการซื้อสินค้า วิธีการซื้อสินค้า หนึ่ง บาทหมวดหมู่แฟชั่นนะคะ ก็ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย แน่นอนนะคะ อย่างที่หมูบอกว่าเราจะต้องเลือกร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมแถบเขียวกับ Shopee เท่านั้นนะ เราถึงจะสามารถใช้โค้ดดังกล่าวได้ค่ะสำหรับข้อดีของโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นก็คือใช้ง่ายมากแล้วโค้ดเนี้ยอยู่ทั้งวันแล้วมีถึงสองโค้ด อย่างที่หมูบอกนะว่าหนึ่งโค้ดสามารถใช้ได้สูงสุดถึงสามร้านค้า แล้วเขาปล่อยมาสองโค้ด แปลว่าในหนึ่งวันนี้หากเราต้องการซื้อสินค้าที่มีราคาตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป เราสามารถซื้อได้สูงสุดถึงหกร้านค้าเลยเนาะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งอย่างที่หมูบอกว่าโค้ดเนี้ยใช้ง่ายกว่าโค้ดอยู่เกือบทั้งวัน ถ้าเทียบกับโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทที่แจกรอบเที่ยงคืนแล้วก็รอบเที่ยงวัน ที่ว่าโค้ดขั้นต่ำศูนย์บาท ที่รอบเที่ยงคืนกับกับรอบเที่ยงวันใช่ไหมคะ สามารถใช้ได้กับทุกหมวดหมู่ อันนี้โค้ดจะหมดไวมาก แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทแฟชั่นเนี่ย โค้ดแบบใช้แบบใช้ง่ายเลยโค้ดอยู่เกือบทั้งวันจริงๆนะคะ หมูก็มาอัปเดตสำหรับโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทสำหรับสินค้าแฟชั่นประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามามาลุ้นกันว่าเดือนหน้าจะยังมีโค้ดนี้อยู่ไหมนะคะ หมูก็เลยมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ หากมีอะไรมาอัปเดตจะรีบมาอัปเดตให้อีกนะคะ เจอกันใหม่กับคลิปอัปเดตหน้านะเพื่อนๆจ๋าไปแล้วบ๊ายบายจ้า